Acer Predator นะครับนี่คืออีกหนึ่งชื่อที่เกมเมอร์ต้องคุ้นเคยดี โดยเฉพาะใน product ของโน้ตบุ๊กเกมมิ่งที่เขาสร้างชื่อมานาน พัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะครับ และมีการปรับเปลี่ยน Refresh สเปคกันทุกปี ให้ทันยุคสมัยและตอบโจทย์คนเล่นเกม และใครที่อยากรู้ว่าตอนนี้ Acer Predator เขาอัปเดตไปถึงไหนกันแล้ว วันนี้เราอยู่กันกับ Acer Predator Helios 16 โน้ตบุ๊กเกมมิ่งตัวแรงที่มาพร้อมขุมพลัง CPU Intel Gen 14 พร้อมงัดได้ทุกเกม และเครื่องที่เราได้มารีวิวรอบนี้ก็เป็นตัวท็อปสุดที่มาพร้อมการ์ดจอ RTX 4080 ด้วย เอาเป็นว่าเครื่องนี้จะแรงจะลื่นขนาดไหน อย่ารอช้าครับ ตามมาดูไปพร้อมกันเลย ซึ่งเดี๋ยวตอนท้ายเรามีโปรโมชั่นดีๆ มาแนะนำกันด้วย สำหรับ Acer Predator Helios 16 ที่เรารีวิวรอบนี้นะเป็นโมเดลใหม่ของปี 2024 ซึ่งเขาขยับมาใช้ CPU เป็น Intel Core i9 รหัส 14900HX นะครับทำความเร็วได้สูงสุดถึง 5.8 GHz แน่นอนว่ารุ่นท็อปขนาดนี้ก็จะได้ใช้เทคโนโลยีของ Intel Gen 14 แบบจัดเต็ม ทั้งการแบ่งคอประมวลผลนะครับระหว่างงานเบาและงานหนัก และมีสิ่งที่เรียกว่า Thread Director คอยจัดกระจาย Workload ให้ไม่มีส่วนไหนรับภาระหนักจนเกินไป จนทำให้ภาพรวมนั้นนี่ก็คืออีกหนึ่ง gen ที่เก่งมากในเรื่องของ multitasking นะครับ โดยเฉพาะกับเครื่องนี้ที่ได้มาเน้นๆนะครับ 24 core 32 thread เรียกได้ว่าเกินเบอร์สุดๆ แล้วสำหรับการเล่นเกม ในส่วนการ์ดจอนะครับ อันนี้ก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกัน เพราะเขาให้มาเป็น GeForce RTX 4080 VRAM GDDR6 12 GB นะครับ ส่วน RAM ในเครื่องเป็น DDR5 32 GB Bus 5,600 ซึ่งมันก็คือ 16 GB ที่เสียบมาให้ 2 แถว พร้อม SSD Storage ความจุ 1 TB ส่วนหน้าจอเครื่องนี้ก็เป็นไซส์มาตรฐาน 16 นิ้ว อัตราส่วนแบบ 16:10 นะครับ ความละเอียด 2K 2560 คูณ 1600 พิกเซล และมีทีเด็ดถึง 2 อย่างด้วยกัน อย่างแรกเลยก็คือเขาให้ refresh rate มาถึง 250 Hz นะครับ เรียกว่าเยอะสุดๆ ถูกใจคอเกม FPS แน่นอน และอย่างที่ 2 นะครับก็คือหน้าจอเขาจะเป็นเกรดพรีเมียมเลยนะครับ กับค่าสี DCI P3 100%นะครับ มีเทคโนโลยี Mini LED ในตัว และเป็นมาตรฐาน Display HDR 1000 ด้วยนะครับ ดังนั้นเรื่อง Contrast เรื่องความคมบอกเลยว่าไม่เป็น 2 รองใครในตลาดโน้ตบุ๊กเกมมิ่งแน่นอน ซึ่งทั้งหมดที่เราไล่เรียงมานะครับก็แน่นอนว่านี่คือโน้ตบุ๊กที่เป็นตัวจบของใครหลายคนได้เลย แต่จะให้พูดปากเปล่าก็คงไม่ใช่สไตล์เรานะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าตัวนี้เล่นเกมแล้วจะเป็นยังไง โดย performance นะครับเราขอ test เน้นๆที่เกม AAA อย่างเดียวไปเลยนะครับ และ fix ความละเอียดไว้ที่ 2K ด้วย เพราะสเปคระดับนี้ก็ชัดเจนว่าเกมเบาๆ หรือเกมที่ไม่กินเครื่องเยอะมันก็ต้องเล่นลื่นหมดอยู่แล้ว ขอเริ่มกันที่ Stalker 2 นะครับ อีกหนึ่งหมุดหมายที่ทั่วโลกเฝ้ารอกันในปีนี้ ซึ่งพอปล่อยจริงกลายเป็นว่าเกมมีปัญหาเรื่อง performance เยอะพอสมควร ทั้งเรื่องบั๊กและการกินพลังเครื่องที่เกินความจำเป็นนะครับ แต่ปัญหาอย่างหลังนี่หมดห่วงนะครับ เพราะว่าเมื่อเล่นบน Acer Predator Helios 16 นี่ก็คือขุมพลังระดับ High End ที่คุณแทบไม่ต้องกังวลว่า เกมมันจะหนักเครื่องแค่ไหนนะครับ ยิ่งพอเป็นเกม Open World แบบนี้ที่ต้องอาศัยพลังของ CPU เยอะๆเนี่ย Intel Gen 14 ก็จะได้สำแดงพลังได้แบบเต็มที่เลย และเกมนี้เราสามารถปรับกราฟิกทุกอย่างดันสุดไปที่ระดับ Epic ได้เลยนะครับ พร้อมเปิด DLSS ไว้ที่ระดับ Balance นะครับกับเปิด Frame Generation เอาไว้ด้วย ผลก็คือ frame rate จะเฉลี่ยอยู่ที่ 130 และในบางจังหวะก็พุ่งไปถึง 150 ได้ด้วย เฟรมจะไม่นิ่งเท่าไหร่นะแต่ก็ไม่มีต่ำกว่า 100 แน่นอน ถือว่าลื่นแบบเกินพอเลยแหละครับ และเกมนี้เขาก็จะไม่ได้มีโหมด Ray Tracing แยกไว้ต่างหากนะครับ ดังนั้นการปรับ Epic ของเราเนี่ย มันก็จะรวมเอา Ray Tracing เข้าไปแล้ว ภาพที่ได้ก็จะเป็นทั้ง Texture กับแสงเงาที่จัดเต็มขั้นสุดเลยครับ ยิ่งถ้าเป็นฉากกลางคืน หน้าจอ Display HDR 1000 ของเขาก็ทำ Contrast ออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม และเพิ่มอรรถรสในการเล่นได้เยอะกว่าจอปกติแน่นอน จัดเป็นประสบการณ์สำรวจ The Zone ที่เต็มอิ่มมากๆครับสำหรับเครื่องนี้ ขอต่อกันที่เกมนี้เลยนะครับ Call of Duty Black Ops 6 นะครับภาคล่าสุดที่ลง Game Pass และทำเอาหลายคนติดงอมแงมเลย ซึ่งการเล่นบน Predator Helios 16 แน่นอนว่าคุณปรับสุดได้ถึงระดับ Extreme เลยนะครับ ซึ่งถ้าไม่เปิด Upscaling ใดๆ ก็จะได้ frame rate อยู่ที่ 70-80 นะครับ แต่ถ้าใครยังรู้สึกไม่สะใจนะครับ ก็สามารถเปิด DLSS ไว้ที่ระดับ Balance และเปิด Frame Generation ช่วยได้นะครับเหมือนกัน เฟรมที่ได้ก็จะขึ้นไปเฉลี่ยอยู่ที่ 120 นะครับ และยิ่งถ้าเป็น map เล็กๆ ในโหมด Face Off อะไรแบบนี้ก็จะขึ้นไปถึง 140 ได้เลย ซึ่งด้วยความที่ภาคนี้เขายกระดับ Movement เปลี่ยนให้เราเป็นจอมยุทธนะครับ มีทั้งท่าสไลด์กระโดดพุ่งตัวนะครับ ดังนั้นคุณได้เล่นบนคอมแรงๆ เฟรมลื่นๆ แบบนี้ บอกเลยว่าโคตรมันครับ ยิงโดนไหมนี่ไม่รู้นะครับ แต่ขอเทพไว้ก่อนนะครับ อันนี้ยอมกันไม่ได้จริงๆ และปิดท้ายด้วย Black Myth Wukong นะครับ ที่น่าจะเป็นเกม of the Year ในใจของใครหลายคนในปีนี้เลย นี่ก็คืออีกเกมที่รีดพลังของ CPU และการ์ดจอมาใช้เยอะมากนะครับ และด้วยแอคชั่นที่มัน intense สุดๆ เลยเนี่ย ดังนั้นถ้ามีจังหวะกระตุกแค่นิดเดียวก็อาจจะทำเราร่วงลงไปนอนกับพื้นได้แล้ว ซึ่งเกมนี้แน่นอนว่าเราปรับกราฟิกทุกอย่างไปสุดที่ระดับ Cinematic นะครับ พร้อมเปิด Full Ray Tracing ไว้สูงสุดด้วย ผลก็คือ frame rate จะเฉลี่ยอยู่ที่ 70 โดยมี DLSS กับ Frame Generation มาช่วยไว้ด้วย ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับว่าเกมที่กินเครื่องเยอะสุดคือเกมนี้ ซึ่งถ้าใครอยากได้ลื่นขึ้นอีกหน่อยเนี่ยก็สามารถปรับคุณภาพกราฟิกหรือลด Ray Tracing ลงมาสักขั้นหนึ่ง อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ความสะดวกเลย ภาพรวมจากทั้ง 3 เกมก็ชัดเจนว่า Acer Predator Helios 16 มันคือสัตว์ประหลาดที่ชนได้ทุกเกมในพศนี้แน่ๆนะครับ และที่สำคัญคือเมื่อเล่นแบบปลดล็อกเฟรมให้การ์ดจอมันรันแบบ Full Load นะครับ ความร้อนการ์ดจอก็จะอยู่แถว 86-88 องศา ถือว่าพอรับได้นะครับ และเสียงพัดลมก็ไม่ดังเกินไปด้วย แม้จะเปิดเป็นโหมด Performance อยู่ แต่ถ้าขยับไปเปิดโหมด Turbo ก็แน่นอนว่าพัดลมจะดังเอาเรื่องเหมือนเครื่องบินกำลัง Take off เลยนะครับผม คือด้วยการ์ดจอระดับ 4080 นะครับกับอะแดปเตอร์ที่จ่ายไฟแบบเบิ่มๆนะ 330 วัตต์เนี่ย ทุกอย่างก็ต้องเล่นใหญ่ขึ้นด้วยเหมือนกัน แต่สิ่งหนึ่งที่คุณจะไว้ใจได้แน่ๆนะครับก็คือ Intel Core i9 Gen 14 ในเครื่องนี้นี่แหละครับ ที่เราต้องใช้คำว่ามันแกร่งเกินทุกเกมไปแล้วนะครับ และยังแรงแบบเหลือเฟือสำหรับสตรีมมิ่งด้วย นี่คือพลังประมวลผลที่ตอบโจทย์ได้หมดจริงๆ กับไลฟ์สไตล์ทุกคนในปัจจุบัน ขอสรุปเลยนะครับว่า Acer Predator Helios 16 คือโน้ตบุ๊กเกมมิ่งที่ครบเครื่องสุดๆนะครับสำหรับการเล่นเกมแบบ 2K คือนอกจากสเปคจะอัดมาเต็มแล้วเนี่ยหน้าจอที่เขาให้มาก็ยังพรีเมียมมากๆ และมันจะทำให้สนุกกับการเล่นเกมเยอะขึ้นกว่าจอโน้ตบุ๊กเดิมๆแน่นอน โดยรุ่นที่เราได้มารีวิวนี้จะเป็นตัวท็อปสุดที่มาพร้อมราคาระดับท็อปเหมือนกันนะครับ 99,990 บาท แต่อย่างที่บอกไปตอนต้นครับว่าเรามีโปรโมชั่นดีๆมาบอกกันด้วย โดยในช่วงปลายปีแบบนี้นะครับถ้าซื้อโน้ตบุ๊ก Acer Predator ก็จะได้ส่วนลดสูงสุด 5,000 บาทนะครับ อย่างเครื่องนี้ก็จะลดเหลือ 94,990 บาทกันไปเลย แต่ถ้าใครที่งบจำกัดอยากได้ตัวรองกว่านี้หน่อยนะครับ ทาง Acer เขาก็มี Predator Helios 16 รุ่นอื่น กับซีรีส์รองอย่าง Predator Helios Neo 16 อีก 4 รุ่นนะครับเข้าร่วมรายการด้วยเหมือนกัน โดยแต่ละรุ่นนะครับก็จัดสรรสเปคกับราคามาดีมากนะครับและเป็นขุมพลัง Intel Gen 14 ด้วยกันทั้งหมด ก็ไล่ดูตามตารางนี้ได้เลยนะครับ ตัวโปรโมชั่นเนี่ยเริ่มแล้วตั้งแต่เดือนนี้ และจะหมดเขตในเดือนมกราคม 2025 นี้ ใครที่สนใจก็ไปเลือกดูเลือกซื้อกันได้ ทางหน้าร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศที่ Acer Store สาขา IT Mall Fortune ชั้น 3 หรือสั่งซื้อจาก Acer Online Store ที่ลิงก์ใน Description ได้เลยครับ